หนีบมือเหรอ
กินหลังบ้านไหมคะ เสร็จแล้วนะ อืมปลา อ่อมปลา
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
หรอ
ตัวเท่าน้องเพชรน้องพลอยเลย
หรอ
เห็นยังหนูเห็นไหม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 
ไปเอาทิ้งขยะแล้ว
อ่ะ
อ๋อทิ้งเลยเหรอทำไมอะคะ
ไม่หมายถึงหนอน
เหรอเออใช่ใช่ อ่ะ อะไรล่ะ
ซื้อน้ำ
อ้าวลุงมดเหรอ
ว่ามันรับปกติ ตาเอ๋พี่แมนบอกตาเอ๋เนี่ย พุงหน่อยหน่อยพุงหน่อยหน่อยตึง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 ทีโบ สีนอนแล้วกับสองชั่วโมงเหรอ สามชั่วโมงเหรอ
มดรอไม่ไหว เราเอาพญานอนมาลอยหลับเลย
เป็นแม่ก็ไม่รอ
มันไม่สุกอ่ะ
Hello from the United States พี่แอนยังไม่ กินพี่แอนกิน ตอนเลิกงานเหรอ
แม่กินป่ะ
ไม่ไหว อึดอัด อันนี้อยู่ไหน
อันนี้ อันนี้เหรอ
ค่ะ อันนี้อยู่ไหน
อันนี้ อันนี้
อันนี้อยู่ไหน
อันนี้กลับบ้าน
กลับบ้านไหน
กลับบ้านศรีกาคาม
กลับบ้านสารคามแล้ว เอาไม่ใช่ไม่มีใครนอนในห้องใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขาก็กลับบ้านไปหมดเลย
อ๋อกลับบ้านไปหมดเลยเหรอหลังคือแยกย้ายกันเลยเหรอเมื่อคืนอ่ะ เปิดมาพอคลิปนักฟุตบอลอีกแล้วเนี่ย แล้ว แล้วเมื่อคืนหนูไปไหนมา ไปงานอะไร
ไป เลือกตาบอด
ไปงานแต่งมาเหรอ
อืม
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
แม่คะแม่คะวันนี้เรามาเที่ยวทะเลหนูเหมือนเจออะไรด้วยค่ะอร่อยเหรอลูกมาหนูกำลังขุดอยู่ค่ะแม่ว้ายมันคือสมบัติค่ะแม่อุ้ยขอบคุณแบ่งกันนะมันคือสมบัติช็อกโกแลตแม่คะแม่คะหนูกินนะคะยำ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 แบ่งแม่บ้างสิลูกแบ่งแม่บ้างสิแม่ขุดด้วยนะขุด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 ว้ายแม่ก็เจอเหมือนกันมันคือสมบัติช็อกโกแลตหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยสมบัติช็อกโกแลตแบบเหรียญเงินขอพ่อด้วยสิ แม่คะแม่คะวัน
แม่เขาบอกว่าตลาดมันไม่ติดโฟมไหนลองแปะดูว่า เห็นไหมไม่ติด